สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เราเอาคันใหม่ไปออกงานนะฮะ <laughs> ไปผมหรือยัง ยังเลยเนี่ย ตัดผมใส่เลย อู้ หอมสดชื่นเลย <laughs> เดี๋ยวไปเติมน้ำมันก่อนนะฮะ เติมน้ำมันก่อน มันไม่มีเลยคันนี้ นี่นิ่มเชียว เสียงนิ่มเยอะ เดี๋ยวเอาไปตักดินนะครับผมออกงานวันแรกนะฮะ เนี่ยซื้อรถมารถราคาสี่ล้านกว่ารถไม่มีน้ำมันเลยบริษัทเติมน้ำมันในแค่นี้ด้วย อะไรวะเนี่ย <laughs> เอาไปเติมน้ำมันนะฮะ อ๋อนิ่มเนี่ย กี่ชั่วโมงหกชั่วโมง <laughs> หกชั่วโมง หมดกัน បាទជំរាបសួរទៅ F C នៅខាងខ្មែរด้วยนะนี่ยิงยอเอสกาทำไมมาចាក់សាំង <laughs> โอ้ยดูข้างบนหน่อยเริ่ม เงางามอย่าง เราย้ายคันเก่ามาเก็บนะครับ คันเก่ามาละ ชอบท่อมากเลยท่อไทเท เดี๋ยวไปเอาคันเก่าลงก่อน ก็เติมน้ำมันเป็นที่เรียบร้อยนะครับ หมดถังเลยนะอันนี้เราเติมในที่ปั๊มนะครับ อันนี้คือที่ผมเติมเมื่อกี้เนี่ยหมดเลยนะคือแดงเลยนะ สามร้อยลิตรนะครับผม ใส่ได้สามร้อยลิตร พอดีเลย สามร้อยแปดลิตร หมดถังเลย นี่เราจะได้รู้ว่ามันถังมันใส่ได้กี่ลิตร สามร้อยลิตรนะครับ โอเคเดี๋ยวเรา ไปตรงนู้นกันนะฮะ